เกิดกระแสกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อีกครั้งค่ะ คราวนี้นะคะเป็นเรื่องของร้านบุฟเฟ่กันบ้าง โดยเรื่องราวนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อมีการโพสต์ข้อความเป็นประเด็นในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ค่ะ โดยข้อความดังกล่าวนะคะ ระบุไว้ว่า bye bye ตี๋น้อยของฉันคงต้องลาขาด ปกติพกน้ำจิ้มพอนสึไปตลอด เนื่องจากไม่กินน้ำจิ้มซุกี้ จนล่าสุดพนักงานไม่ให้นำน้ำจิ้มเข้าไป และตี๋น้อยก็ไม่มีพอนสึขายแยก วงเล็บ เมื่อก่อนเคยมีช่วงหนึ่ง ขอสอบถามมีบุฟเฟ่ร้านไหนสามารถนำน้ำจิ้มเข้าไปได้บ้างคะ หรือมีพอนสึให้ด้วยยิ่งดีค่ะ รบกวนแนะนำหน่อยค่ะ ขออธิบายเพิ่มนิดนึงนะคะ เมื่อก่อนเคยสอบถามเพจสามารถนำเข้าได้ค่ะ ไม่เคยมีปัญหา จนล่าสุดตกใจพนักงานห้ามให้นำเข้า เลยทักไปหาเพจอีกรอบ เลยได้คำตอบนี้มาค่ะ โดยผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวนะคะ ก็มีการแสดงภาพนะคะ เป็นแชทข้อความที่เป็นการสอบถามว่าตี๋น้อยไม่มีน้ำจิ้มพอนสึขายแล้ว ลูกค้าสามารถเอาน้ำจิ้มพอนสึไปกินได้ไหมคะ พอดีไม่กินน้ำจิ้มซุกี้ค่ะ ซึ่งทางสุกี้ตี๋น้อยก็ตอบกลับมาว่า ทางร้านไม่อนุญาตให้นำเครื่องปรุง น้ำจิ้ม หรือน้ำซุปจากภายนอกร้านเข้ามาในร้านทุกชนิดครับ แน่นอนว่าหากพูดตามหลักของคนทำธุรกิจนะคะ คนเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยย่อมอยากให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านของตนเอง ได้ใช้วัตถุดิบของร้านนั้นจริง ๆ ไม่อยากให้นำสินค้าอื่นๆ ที่ไม่ใช่แบรนด์ของตนเองเนี่ยเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งจะกลายเป็นเรื่องของภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นที่มีต่อแบรนด์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างในต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นญี่ปุ่น เกาหลีค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากค่ะ เพราะเขามองว่าการบริการของร้านเขาเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว ซึ่งทุกร้านอาหารนะคะ ล้วนมีกฎที่เมื่อทุกคนเข้าไปแล้วต้องปฏิบัติตามค่ะ แต่ถ้าเราไม่พอใจกับกฎนั้นๆนะคะ เราก็แค่ถอยออกมาแค่นั้นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าโลกออนไลน์ช่วงนี้เกิดกระแสบ่อยมากๆค่ะ มีเรื่องราวให้เราได้ติดตามกันตลอด และทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างคะ สามารถมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ผ่านทางคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ